สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องทุพอชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
คุณนิพาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
รุ่งอรุณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
มณิชาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาแนะนำโรงเรียนบ้านเจดีย์โคะให้เพื่อนๆได้รู้จักชาวแสกขาวของพวกเรากันนะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน และจำนวนครูทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง คนค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ของเรานะคะ จะเป็นชาติพันธุ์ม้ง กะเหรี่ยง ไทย โดยทางโรงเรียนนะคะ ได้เน้นคุณธรรมนำความรู้ควบคู่วัฒนธรรมชนเผ่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนของในระดับชั้นต่างๆกันนะคะ ระดับประถมวัยของเรามีครูสอนตรงตามวิชาเอก โดยเน้นสอนเป็นกิจกรรมบูรณาการ เพื่อให้เด็กๆมีประสบการณ์ตรงอย่างหลากหลาย มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตามพัฒนาการค่ะ
ระดับชั้นประถมศึกษา มีคุณครูตรงตามวิชาเอก ครูครบชั้น โดยโรงเรียนเราได้เน้นพื้นฐานด้านการอ่าน การเขียน อ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณ รวมถึงการสื่อสารการเรียนรู้ทางสังคม ทักษะการคิดวิเคราะห์ต่างๆ
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูผู้สอนครบทุกสาระการเรียนรู้ เน้นงานด้านวิชาการ และการปฏิบัติลงมือจริง ฝึกการวางแผนอนาคต ค้นหาความสนใจและความถนัดของตนเอง มีวินัยในการเรียน การทำงาน รู้จักบริหารจัดการเวลา และก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเองด้วยค่ะ
และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ โดยโรงเรียนของเราได้จัดการเรียนการสอนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนค่ะ
โดยแบ่งออกเป็น สาม สายการเรียนรู้ค่ะ สายที่ หนึ่ง สายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สายที่ สอง สายศิลป์ภาษา สายที่ สาม สายอุตสาหกรรมศิลป์ค่ะ
และสายที่สี่นะคะ สายน้องใหม่ของเราเพิ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรก นั่นก็คือสายศิลปะการแสดงค่ะ
สายศิลปะการแสดงค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าแต่ละสายการเรียนเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปกันเลย
ไปกันเลย
สายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือที่เรียกสั้นๆกันว่าสายวิทย์คณิต เราได้มุ่งเน้นในด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นรายวิชา คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี และชีวะ ซึ่งครูของเราก็ตรงตามสาย มีห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์การทดลองที่เพียบพร้อมได้เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเลยค่ะ นักเรียนของเรานะคะ ได้ออกไปทำการแข่งขันในรายการต่างๆ ได้รับรางวัลมากมาย เพื่อเป็นการเพิ่มประสบการณ์นอกห้องเรียนที่เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเป็นการบูรณาการกับการดำเนินชีวิตค่ะ
สายที่สองนะคะ สายศิลป์ภาษา ซึ่งโรงเรียนของเราได้เน้นด้วยกันสามภาษาได้แก่ ภาษาอังกฤษ Hello ภาษาจีน หนีห่าว และภาษาพม่า มิงกะลาบา โดยฝึกการพูด ฟัง อ่าน เขียน เน้นการนำภาษาไปใช้ในการสื่อสารได้จริง นักเรียนเกิดความกล้าในการที่จะพูดสื่อสาร โดยเรามีครูผู้สอนที่ตรงเอกทั้งสามภาษา พร้อมทั้งมอบทักษะภาษาให้นักเรียนอย่างเต็มที่ และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม และการแข่งขันที่มหาวิทยาลัยต่างๆ และศึกษาดูงานนอกสถานที่
สายที่ สาม สายอุตสาหกรรมศิลป์ใครใส่ช่างมาทางนี้เลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นช่างไฟ ช่างไม้ ช่างประปา ช่างปูน ช่างเชื่อม หรือสารพัดช่าง โรงเรียนเราเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดในการเรียนต่อ หรือสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ ห้องเรียนพร้อม อุปกรณ์พร้อม ครูและนักเรียนก็พร้อมจ้า
และสายการเรียนน้องใหม่สุดท้ายของเราก็คือสายศิลปะการแสดง โดยการเรียนในสายนี้เราจะเรียนในด้านทักษะความสามารถศิลปะ การแสดงอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทักษะการแสดง การถ่ายภาพ ภาพยนตร์สั้น พิธีกร รวมถึงบทบาทเบื้องหลังในการทำงานบันเทิงต่างๆ และการแสดงในการร้อง เล่น เต้นรำ การเล่นดนตรี ว้าว ได้รางวัลหลายอย่างเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนของเรานะคะ
ต่อไปเราจะพาไปดูในส่วนงานของระบบดูแลช่วยเหลือกันนะคะ
ป้าปะ
โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะของเรามุ่งมั่นที่จะดูแลเอาใจใส่นักเรียนเป็นอย่างดี โดยการจัดระบบการดูแลในส่วนต่างๆ ดังนี้ค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ด้านทุนการศึกษา โรงเรียนของเราได้มีการจัดหาทุนการศึกษาทั้งในและนอกโรงเรียน ติดต่อประสานงานหน่วยงานต่างๆ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนทุนการศึกษาทั้งหมด เก้าสิบสี่ ทุน
สอง งานแนะแนวให้คำปรึกษาผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว ให้การเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด คอยให้คำปรึกษา คำแนะนำ สอดส่องดูแลนักเรียน ช่วยเหลือในด้านต่างๆ จึงทำให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างครูและนักเรียน
สาม งานแนะแนวเรียนต่อ ทางโรงเรียนมีกลุ่มงานแนะแนวการเรียนต่อ เพื่อให้คำปรึกษาแนะแนว ส่งข่าวสาร กำกับติดตามในการเรียนต่อในสถาบันต่างๆ ให้กับนักเรียน โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับปริญญาตรี สี่สิบเก้า คน ปวส หก คน
สี่ งานหอพักนักเรียน โรงเรียนของเรามีหอพักนักเรียน ที่แบ่งออกเป็นหอพักชายและหอพักหญิงอย่างชัดเจน มีครูคอยดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ทางหอพักของโรงเรียนเราได้เตรียมเตียง ที่นอน หมอน มุ้ง และผ้าห่ม พร้อมอาหารกินฟรีอีก สาม มื้อ ส่วนในวันจันทร์ถึงศุกร์จะมีอาหารให้กินฟรีถึง สอง มื้อ คือ มื้อเช้าและมื้อเย็นค่ะ
อบอุ่นใจจังเลยเนาะ
ต่อไปนะคะ เราจะขอแนะนำสวัสดิการที่น้องจะได้รับเมื่อมาอยู่โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะกันนะคะ
หนึ่ง ชุดผ้าไทยสีแสดเป็นชุดพื้นเมืองของโรงเรียนเราจะใส่ในทุกวันศุกร์
สอง อุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียน ชุดนักเรียน ฟรี
สาม ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนดีในทุกชั้นของในทุกปีการศึกษา
และมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พวกเราก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆว่า โรงเรียนบ้านเจดีโคของเรามุ่งเน้นการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนด้วยค่ะ
พร้อมในด้านเทคโนโลยี ด้านทักษะอาชีพ การต่อยอดนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ได้เกิดการพัฒนาการกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ
พวกเรายินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รั้วแสดขาวนะคะ
พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน โรงเรียนบ้านเจดีโคะบ๊ายบาย
โรงเรียนบ้านเจดีย์โคะ